สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสบายดีกันสุขสุขคนมานี่พี่น้องมากินข้าวนำกัน กินข้าวกับส้มตำง่ายง่าย ง่ายง่ายๆพี่น้องส้มตำบักกอกใส่บักกอกกับผักสายบัว ผักสายบัวบันนี้แม่นหยังอันนี้ปลาขาวอีไทยทอดกรอบพี่น้อง ปลาขาวอีไทยทอดกรอบส้มผักแป้น อันนี้ส้มผักแป้น อันนี้ก็เดี๋ยวเราตบท้ายด้วย อันนี้เนาะผักแตงโม มากินข้าวนำกันบัดนี้บ่ได้กินโดนแล้วเด้ส้มตำผักสายบัวเนี่ยบ่ได้กินโดนแล้ว กินกับข้าวเหนียวพี่น้องมะเด็กน้อยไปใส่มื้อนี้วะติ เด็กน้อยพากันไปเก็บบักทัน บ่ได้ มันไว้ก่อนบักทันมันไว้ก่อน ไปซื้อบักทันนำเพิ่น บักทันสามรถพี่น้องแล้วกัน ว่าบ่ได้ได้มาจากโล2 โลนี่ล่ะมันนี่เลยพากันไปเอา อันปุ๋ยงัวปุ๋ยขี้งัวเสียมาใส่นานผัก อะไรพี่น้องมากินข้าวนำกัน น้องสาวไปเอามา เขาสิเอาไปชุมแพสายบัวนี่ เขาจะกลับบ้านมื้ออื่น มาตั้งแต่ปีใหม่ มันนี่ผู้เสียเอารถไปส่ง ญาติผู้เสียเอารถไปส่งโชเฟอร์ เขาบ่ว่าง ก็เลยสิว่างมื้ออื่นสิเอาสิอันไปส่งกัน ก็สิเอาเขาสารเขาเปลือกไอ้หยังแน่ไปบ้านนำ พอดีพอยายบนก็ไปขึ้น ผักกระเดามาให้ได้เครื่องถุงปุ๋ย แล้วก็สายบัวอีก2-3ถุงปุ๋ยพี่น้อง เขาเห็นไปขาย เขาปอกแล้วสิเขาก็สิหักเป็นท่อนทั้งสิพี่น้อง หักเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็ใส่ถุง ใส่ถุงหิ้ว ขายถุงละ10 บาท คนก็ซื้อไปแกงส้มไปแกงใส่ปลาไป จังสีนะ หวานไปกินข้าวแล้วพากันไปเฮ็ดนานผัก ไปหว่านในผักไป นกหลายหลายพี่น้องนกจอกจะได้กินบ่บุ พอยายบนเห็นน่ะ นกหลายๆก็เลยเอา ด่างไปพันไว้ ไปกลางไว้ไล่มัน จังมันสิย่านบ่แล้วบัดนี้ สมบักแป้นพี่น้อง โอ้ยเผ็ดตัวล่ะหมกพริกเนาะ ตำใส่บักกอก มันเป็นคนถาม ยายบนกินตำส้มได้ซุมื้อเจ้าคือดีแท้ท้องคือบ่เสียเพิ่นว่า บ่เสียเลยพี่น้อง บ่ถ่ายท้องบ่หยังปกติธรรมดาถ่ายก็ธรรมดาปกติเฮา คือคันได้กินแบบนี้ อุ่นท้อง คันกินพวกผัดพวกมันบ่แล้ว ว่าหันถึงตำบักหุ่งทุ่งพญาโทรมา สิกินข้าว สายรุดไปยังโทรมาใหม่อีก เดี๋ยวบอกว่าฉันกินข้าวก่อนเดี๋ยวฉันโทรหาดอก ฉันสิโทรกลับไปหา ขับรถ ไปรับนักเรียน มาเป็นอยู่ทั้งหัวน่ะน้องตัวก็ได้ ได้ตำบักหุ่งกิน งานประจนเพราะว่าหยัง ยายบนหา ไปเอาปลาร้าพี่น้อง ปลาร้าบด บังเอิญว่าบาด โควิดระบาด ตลาดก็ปิด ตลาดเขาปิดไปเอาบ่ได้ ต้องรอสถานการณ์คลี่คลายให้เขา พ่นยาให้เขาหยังสักวัน ค่ะ FC ก็ โทรมาหามยายปลาแดกบองได้หรอบ่ พริกปลาทูเบิดหรอบ่ บ่เบิดดอกพี่น้อง แต่ว่า เขาไปเอาไม่เฮ็ดบ่ได้นะปลาแดกบองนะแต่ว่า พริกปลาทูอ่ะ ยายบนตุนไว้อยู่ ปลาทูซื้อมามื้อนั้น 1,500 เงิน ก็เลยแกะเนื้อปลาทูฟิตไว้ ก็เลยสั่งพริกปลาทู ขัวแห้งพริกปลาทูแมงดาผ่าพันคอตอนเนี้ยได้แล้วพี่น้องเด้อ สิขาดกะปลาร้าบอง ขาดปลาร้าบอง อันยังล่ะ ยังแฮะ มึงเป็นเบิ่งยาย มาหน่อย นายมากินของไม่ได้มั้ง <laughs> จะเห็นอยู่ติเน็ต อยู่ไกลไปนั่นก็ได้เห็นยายอยู่ติ หืม เหรียญหรอว่ามันหลานเนี่ยพี่น้องเหรียญ ลูกของ น้องสาว มีคนถามมา ยายน้องสาวยายเป็นตาเล่าลำบากเนาะ <coughs> เบิ่งผิวพรรณเบิ่งมัน หน้าตาเราเป็นตาเล่าลำบากเนาะลำบากพี่น้อง ลำบากบ่มีไห้มีหน้า ทำมาหากินบ่มีไห้มีหน้า รับจ้างกิน ผู้ผัวก็เป็นยามเดี๋ยวนี้มันเป็นยาม ตะกี้ก็ไปรับจ้างตัดอ้อยแน่ รับจ้างตัดอ้อยขึ้นอ้อย ตอนนี้ร่างกายไม่ไหวแล้ว เฒ่าแล้ว มาเฮ็ดงานยามพอได้เงินเดือนพอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกิน บ้านก็หลวงเฮ็ดให้ตั้งแต่ปีใดล่ะไป10 ปีไปแฮะ10 กว่าปีแล้วเนาะ หลวงเฮ็ดให้บ้าน แต่ว่าก็ดีที่ว่า น้องมีที่ยกบ้านที่ ยาปันให้ ที่มุนที่มังยา ก็เลยพอได้ปลุก หลวงมาปลุกใส่ทีน่ะ งั้นปูนก็ได้อยู่ จะมายามพอยามนี้บนปีละเทือสองเทือปีใหม่กับสงกรานต์ เอาขอน้ำไปกิน อิ่มแล้วบัดนี้แซ่บ
ไอ้แม่เบิ่งกันกันลูก
โดนๆเนี่ยกินเทื่อนึง ส้มตำสายบัว โดนเอาไปกินตั้งแต่ชามเขา ตอนน้ำมาใหม่ๆ น้ำมันไหลลงสางใหม่ๆ อุ้ยสายเงาๆสลับขาวจูนพูนกรอบ หวานว่าสัน ต่อยขึ้นมาเมื่อละสายสองสายกินกับตำหุ่งแซ่บว่าสันตัว ต้องกินต้องบอกกับเพื่อนไปเลยพี่น้อง กินแล้วมัน เผ็ดอยู่บ่ได้อ่ะ ผมเขาแป้งก็คั่นเองเนี่ยใช่ไหม ปลาทอด เอาละพี่น้องมานี่ อิ่มแล้วไปหากินน้ำก่อน พ่อใหญ่ค่ะยี่บนโทษกลับ ขับรถจะไปได้กระโทษมา แตงโมกับหวานเด้อ กินแล้วเฮ็ดหยัง บ่ได้เฮ็ดแจ่วกับเฮ็ด ผักผ่าพี่น้องมื้อเช้าสั่งมาใหม่ ออเดอร์ใหม่มาใหม่ลังหนึ่งเกือบ 2,000 เอ้ย 2,000 กว่า มีหลายสีงามงามเดี๋ยวยายบนเฮ็ดแล้วยายบนสิรีวิวให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ยังค่อยจอง ขาวชมพูก็งาม ขาวชมพูอ่ะ เอามาแทนขาวโอรสล่ะเพราะว่าขาวโอรสบ่มีอยู่ร้านเบิด ขาวเขียวอ่อนกับเบิด หวานหวาน อ้วนแบบนี้อ่ะ เอาแล้วพี่น้องมาเนี่ยบ๊ายบาย